34 ยังไม่ถูก มาจิคลีนคนที่ 9 ค่ะ
87.
ค่ะ
สวยมากเลยค่ะ เท่สุดๆไปเลย
พูดว่าขออนุญาตกลุ่มละสองท่านนะคะเชิญได้เลยท่านที่ถ่ายเสร็จแล้วนะคะขออนุญาตนั่งประจำที่ตาม14พูดว่ามาจิคลีนนี่คนที่สองแล้วนะคะ25 คนนะคะ23 คน
เดินไปเดินไป
ลูกมากแม่เอ๋ย ยังไม่ถูก
86.
86 86ค่ะ 86 นะจ๊ะมีไหมคะ มาจิคลีนคนที่สามแล้วค่ะอุ้ยอย่าไปยอมเขานะคะ 93 ค่ะ 93 ค่ะ มีไหมจ๊ะสู้กันต่อนะคะ ตอนนี้คนที่บิงโกนั่งยิ้มแล้วนะคะโอ้มาสวยๆละเออไปต่อจ้าสุดหล่อมีได้เลยครับ
52.
ของพี่ที 20
52
20ของพี่ที20
52 ค่ะ 52 20 นะคะ
ไปนั่งตรงนู้นเดี๋ยวพี่ใส่ลุงถ่ายรูปให้
ต่อเลขอะไรคะ10ค่ะ10ค่ะ มาจิคลีนคนที่ 9 ค่ะ
87.
ค่ะ 78 ค่ะ 78 เอาละมาจิคลีนคนที่ 11 ค่ะ 81 ค่ะ
ตัวใหญ่ไหมไม่มีอัญญาลูก
อยากได้อะไรอยากได้อะไร
ตอนนี้ไม่ได้
อะไรนะ3 54
54 54 54 เอาละค่ะ
ถูกไหม
54 หน่อย
อันนี้
เอาละ
82.
อันนี้ไหม
ใช่ใช่ 28 28 28ว้าวนาทีนะคะ
ไหนใส่ให้ดูหน่อยพี่หันหน้ามาไหนอะ
67 67ค่ะ 67นะค่ะวู้มีหลายคน
สวยมากเลยค่ะ เท่สุดๆไปเลย
พูดว่ามาขออนุญาตกลุ่มละสองท่านนะคะเชิญได้เลยท่านที่ถ่ายเสร็จแล้วนะคะขออนุญาตนั่งประจำที่ตามหมายเลขเก้าอี้หรือว่าทำงานกับทางมาจิคลีนเนี่ยมีเรื่องอะไรตลกตลกน่ารักน่ารักบ้างไหมคะ
ที่เห็นอยู่นี้ยังไม่ตลก
จริงๆก็คือเป็นภาพอย่างเงี้ย ทั้งแบบเบื้องหน้าเบื้องหลัง